สวัสดีครับวันนี้ TEE Studio นะครับมาตามคำเรียกร้องนะครับซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อยากจะเห็นตัวหุ่นยนต์ที่เป็น ABC นะครับที่เป็นหุ่นยนต์ สำหรับการเรียนรู้ของเด็กๆนะฮะก็เลย ตอบสนองคอมเมนต์นั้นนะครับโดยการซื้อมาใหม่เลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่า มันจะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับเมื่อก่อนผมก็เคยมีนะแต่ว่า เป็นเวอร์ชั่นเก่านะฮะไม่รู้ว่า มันจะแตกต่างกันไปมากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับโอเค ตัวนี้ครับ สีสันน่ารักขึ้นนะฮะ ก็มีทั้งหมด24ตัวนะครับเนาะ A ถึง Z โอเค โอ้ ก่อนอื่นนะครับ มาดู A ถึง M นะครับ มันเรียงตาม อักษรด้วยนะฮะโอเคครับตอนแรกก็มาดูชุดแรกนะครับ A ถึง M นะครับ นี่ก็คือตัว A นะครับ พัสดุนี่มันจะประกอบด้วย2ส่วนนะครับคือสีทึบกับสีใสนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีสีใสเนาะแต่ว่าเหมือนสีใสมันจะเปาะๆนิดนึงก็ต้องบิดต้องระวังด้วยนะครับโอเคเรามาแปลงร่างกันนะครับ โอเคครับ A ได้แล้วนะครับแล้วก็หมุนขามาตรงนั้นนี่ครับอันนี้คือตัว A นะครับ น่ารักเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ B นะครับต้องอย่างนี้ก่อนแพทเทิร์นนี้ ใช้ได้หลายตัวเลยนะครับคือต้องเอาขาออกมาก่อนหรือเปล่าใช่เอาหมุนขาพอละ ต้องค่อยๆหมุนนะฮะ นี่ อย่างนี้หรือเปล่าโอเคแล้วก็หัวอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับเอานี่ด้านหน้านี่ว่าอย่างนี้นะครับ นี่คือ B นะครับ ดูตามันจะน่ากลัวนิดนึงนะฮะเห็นข้างในด้วย เพราะมันเป็นสีใสนะครับ เอาอย่างนี้นะ สีง่ายดีนะฮะ หัวนี่ก็เป็นมีเหมือนเขาด้วยนะฮะสร้างความแตกต่างให้แต่ละตัวอันนี้คือ C นะครับ ต่อไป D นะครับ D นี่รู้สึกว่ามันจะ หมุนเหมือนกันนะฮะแพทเทิร์นนี้ดึงออกมาแล้วก็หมุนอย่างนี้นะแขนออกมาอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็ดึงหัวออกมา นี่อันนี้คือ D ครับผม นะฮะ ต่อไปชุดแรกผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไป E นะครับแหมขอ E ก่อนนะฮะ E น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ E มันจะมีแบบว่าไม่ใช่หมุนแค่ตรงนี้นะ มันต้อง พลิกอย่างนี้ด้วยต้องระวังด้วยเนี่ยมันเหมือนจะเปาะๆมันจะแข็งๆนิดนึงนะฮะ เด็กๆหมุนต้องระวังด้วยนะฮะ นะฮะจะได้แบบนี้นะฮะ มันดูมืดนิดนึงนะฮะแล้วก็หมุนขามาข้างหน้าดีกว่า นี่นะฮะ อันนี้ E นะฮะ ต่อไป F นะครับ F นี่คือ มันไม่ balance ใช่ไหมดูเทคนิคมันหมุนนี่หมุนมาตรงกลางนี้ฮะขาซ้ายขวามันก็จะเท่ากันนะฮะ นี่ครับ ตัว F นะฮะ G นะฮะ อ๋ออย่างนี้เอง อ๋ออย่างนี้ป่ะโอ้ใช่ต้องพลิกหัวขึ้นมาอย่างนี้ โอเค G นะฮะ แขนจะหลบในนิดนึงนะฮะ อันนี้เหมือนกบเลยหน้าตา น่ากลัวนิดนึงนะฮะ ต่อไป H โอเค นะฮะ H ตัวนี้นะฮะอันนี้ง่ายๆครับเอาขาลงมานะฮะแล้วก็แขน เนี่ยสไลด์ออกมาเป็นกำเหมือนคีบนะฮะ นี่ครับนี่คือ H ผมชอบดีนะคือมันมี ไอ้ตรง แขน มือออกมาตรงนี้นะฮะอันนี้ H ต่อไปนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น I นะฮะ ตัว I นี่จินตนาการได้ง่ายนะครับ อย่างนี้ใช่ไหม เอาขาลงมานี่ขาคู่นะ แขน แล้วก็หมุนหัวนี่ง่ายง่ายนี่ครับนี่คือ I นะฮะ ต่อไป J นะครับ ตัวนี้เหรอ มันต้องเอา ขาออกมาก่อนนะดัดให้มันตรงนะแล้วก็ เนี่ยเหมือนเล่นซ่อนหา จ้าเออย่างนี้นะ <laughs> แขนมันน่ารักดีนะฮะอย่างเงี้ย แค่นี้เอง นะครับอันนี้คือ J นะฮะ ต่อไปนะครับ K นะดึงออกมาก่อน แพทเทิร์นนี้หมุนง่ายนะครับไม่เหมือนตัว B เมื่อกี้หมุนยากมากนะ นี่ครับนี่คือ K นะครับ L นะฮะ L นี่จะเหมือนตัว J นิดนึงนะฮะแต่สลับซ้ายขวานี่นะ เมื่อกี้ J ครับจากข้างบนนะแต่ว่าตัว L นี่จากด้านล่างจากด้านข้างนี่ฮะ มันก็ทำแตกต่างกันไปนะครับ นี่ครับ L นะฮะ สุดท้าย M นะครับไม่พอที่ไม่พอนะครับ M นี่เพื่อนๆน่าจะเดากันถูกนะฮะแต่ว่าผิดคาดครับหัวต้องดึงขึ้นมา นี่ก่อนนะฮะแล้วก็เอาขาแล้วก็ เขาอะไรนะดึงแขนหรือเปล่าเอาไม่ต้องดึงมาหมุนขึ้นมา โอเคหมุนลงมานะเอาก็หมุนลงมา นี่ครับอันนี้คือ M นะฮะ โอเค อันนี้คือครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันครึ่งหลังเลยนะครับ โอเค มาต่อครึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็เป็น N ถึง Z นะครับ หรือว่า Z นั่นเองนะครับ โอเค มาดู N ก่อนนะครับ เป็นสีเขียวนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นแบบนี้นะครับก็ขาติดกันนะฮะ นี่มือแล้วก็หัว ตรงนี้นะครับ อันนี้ N หรือเปล่าอ๋อ N มันต้องอย่างนี้สิให้หมุนมาให้มันเป็นสีเขียวอยู่ด้านหน้านะครับ N นะฮะ ต่อไป O นะครับ O สี พาสเทลนะฮะฟ้า ม่วงๆนี้น่ารักดีนะฮะ อันนี้ simple มาก simple มากนะฮะอันนี้ นี่ครับรู้เลยว่าต้องแปลงร่างแบบนี้นะฮะโอเค อันนี้ O นะครับ ต่อไป P นะฮะ P อันนี้เคยความหมายครับ ต้องพลิกอย่างนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับแล้วก็หมุนหนึ่งรอบแน่ แล้วก็หัวขึ้นมา แล้วก็เอาแขนออกมานิดนึง นะครับ อันนี้ P นะครับ ต่อไป Q นะฮะ Q น่าจะเป็นด้านอ๋ออย่างนี้ถูกต้องละ แล้วก็เอาหัวขึ้นมา อะไรอย่างนี้นะฮะด้านนี้นะฮะ แล้วก็เอาแขนออกมานี่ครับ อันนี้คือ Q ผมชอบสีอย่างนี้ดีกว่านะ สีแดงสีเขียวมันตัดกันดี เรามีสีน้ำเงินตรงนี้โอ้โห เทระเบิดนะฮะ โอเค ชุดแรกผ่านมาแล้วนะ ต่อไป T นะครับ นี่ TEE Studio นะฮะ T นะโอเค อันนี้ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้ขานะ อย่างนี้นะครับ นี่เอาขาออกมาก่อน แล้วก็แขน แขนนะ แล้วก็หมุนมั้ง ไม่ใช่ดิ เอาอย่างนี้เหรอ น่าจะแบบนี้มั้ง อ๋อถูกต้อง เออ น่าอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นตัวหุ่น T นะฮะ ต่อไป S นะฮะ S เรา น่าสงสัยจะเป็นแบบนี้นะฮะนั่นเห็นไหมเดาไม่ผิดนะฮะ แต่ว่ามีนิดนึงครับ ไม่ใช่ดึงหัวนะฮะ อันนี้คือหมุนตัวเลย หมุนตัวไปด้านบนเลย แล้วมันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันนี้ S โอเค ต่อไป R ครับ R แปลกๆนะฮะ น่าจะด้านนี้นะฮะ โอเค R นะฮะ อ๋อ แล้วก็พลิกหัว อุ้ย แล้วก็พลิกหัวขึ้นมาอ๋อมีริบบิ้นตรงนี้ด้วย มีเหมือนกระเป๋าด้วยนะ อ๋อ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาแขนขึ้นมานิดนึง นี่ครับ อันนี้ R นะฮะ ต่อไป U นะครับ U นะฮะ แง้มหัวมา อย่างนี้นะฮะ pattern อย่างนี้เยอะนะ เอาหัวขึ้นมาจากด้านล่างเนี่ย อันนี้ง่ายๆนะครับ U นะฮะ สีผู้หญิงเลย น่ารักดีนะครับ สีเหลืองม่วงแล้วก็น้ำเงินนะฮะ โอเค ชุดที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปชุดสุดท้าย ตัว V นะครับ V อันนี้เดาได้ไม่ยากนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือหุ่น V นะฮะ W นะฮะ อันนี้ก็เดาได้ไม่ยากจริงๆนะฮะ ง่ายๆ simple simple นะฮะ นี่ครับ ดูบึนๆเหมือน The Hulk ยังไงไม่รู้นะฮะ ไหลยกขึ้นมาเลย อันนี้คือ W นะฮะ แล้วก็ X นะฮะ ตัว X นี่น่าจะขาติดกันนะฮะ ออกหัวจากด้านล่างอีกแล้วนะครับ แขนดึงออกมานะ อันนี้นะฮะ X แขนกลางไปนะ โอ้ แขนอ่อนนะฮะ ช่างมันนะฮะ เด Y แป๊บนึงเดี๋ยวที่ไม่พอนะฮะ โอ้ แขนมันอ่อนจริงๆด้วย Y นี่เหมือนจะเหมือน V ยังไงไม่รู้นะฮะ นะการแปลงร่าง ฟอร์มเหมือนกันเลยนะ นี่ครับ V Y นะครับ จะเหมือนกับ V นิดนึงนะฮะ ดูมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ แต่หน้าตาแตกต่างกันนะฮะ สุดท้ายตัว Z นะฮะ Z น่าสงสัยนะครับ ก็นี่ไม่น่าสงสัย อย่างนี้เลย ดุนๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องพลิกซ้ายพลิกขวานะฮะ แล้วก็เอาแขนขึ้นมา แล้วก็เอาหัวขึ้นมา pattern เหมือน W เลยนะฮะ โอเค อันนี้เป็นตัว Z นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด A ถึง Z นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็จะเล่นแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเราเอาทีมนี้มา 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็จะแปลงร่างกลับนะฮะ นี่ก็คือทีม Star นั่นเองนะครับ ก็เล่นแบบนี้ได้นะครับ ก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้คำภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ ก็เป็นของเล่นที่ในความทรงจำหลายๆคน แล้วก็เป็นของเล่นที่ดีต่อการพัฒนาการของเด็กๆนะฮะ ยังไงถ้าใครมีลูกเล็กๆประมาณ 5-6 ขวบแล้วก็น่าจะเล่นได้ละนะครับ ฝึกทักษะการต่อหุ่นแล้วก็การแปลงร่าง แล้วก็แถมยังได้ความรู้เรื่องตัวภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะได้แบบเขาเรียกว่าสำนวนเลยนะ ยิงนกนัดเดียวได้กระสุน2ตัวประมาณนั้นนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้แนะนำของเล่นใหม่ตาม คอมเมนต์ที่ ท่านผู้ชมได้แนะนำมานะครับ ผมก็พยายามจะทำตามความต้องการของผู้ชมนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ อยากให้รีวิวตัวไหนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ